สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณกมล รหัสอบรม สองสามแปด นะครับ สำหรับ วิชาที่เรานำหลักการของ ซี บี แอล มาใช้ก็คือวิชาธรรมาภิบาลกับการป้องกันคอร์รัปชัน ซึ่งอันนี้ น่าจะตรงกับ หลักสูตรที่เราอบรมในช่วงนี้พอดีเลยนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำนิดหนึ่งว่าวิชาธรรมาภิบาลกับการป้องกันคอร์รัปชันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครเนี่ยเป็นวิชาที่เปิดเป็นวิชาเลือกเสรีให้กับนักศึกษาในระดับปริญญาตรีได้เรียนนะครับ ก็ปีนี้ก็เป็นปีที่สี่ ก็นักศึกษาลงทุกเทอมนะครับ เทอมหนึ่งก็ประมาณสามหมู่เรียนด้วยกัน หมู่เรียนหนึ่งก็ประมาณ สี่ถึงหกสิบ นะฮะ สี่สิบถึงหกสิบ คน ได้รับการตอบรับดีมากนะครับ แล้วก็เราได้มีการสอดแทรก แล้วก็เอาเทคนิคของ ซี บี แอล คือ Creative Based Learning ของที่สำนักงานปวชได้จัดอบรมเนี่ยเข้าไปใช้ ผมยกตัวอย่างเรื่องการสอนในแผนการสอนซึ่งผมได้ส่งไปล่วงหน้า แล้วเนี่ยนะครับ หัวข้อหนึ่งที่เรานำมาใช้กับเทคนิคเขาเรียกว่าเป็น ซี บี แอล Model เนี่ยก็คือเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน เราเริ่มจากว่าให้เด็กเนี่ยตั้งคำถามว่าทำไม สังคมไทยจึงมีการทุจริตนะฮะและมีสาเหตุเป็นมาอย่างไร อันนี้ก็ เด็กก็จะเอาพวก เอกสารนะฮะที่ค้นได้จากเว็บไซต์นะฮะเป็นหนังสือพิมพ์บ้างอะไรบ้างที่ตีพิมพ์อยู่ในเว็บไซต์หรือในออนไลน์ เอามานำเสนอมาพูดคุยกันนะครับ แล้วก็ สรุปเป็นประเด็นว่าเนี่ยสาเหตุของการ ทุจริตนั้นอย่างน้อยมีกี่อย่างมีหกอย่างมีเรื่องความไม่ละอายมีความเรื่องปัญหาทางด้านเศรษฐกิจส่วนตัวเรื่องคุณธรรมต่ำอะไรพวกนี้เราก็ได้เห็นมุมมองใหม่ๆแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศ ของความกระตือรือร้นของนักศึกษาที่เรียนนะครับ ดังนั้นผมคิดว่ากระบวนการ ซี บี แอล ที่ใช้ทั้งแปดขั้นตอนแล้วก็ใช้เก้าบรรยากาศเข้ามาช่วยในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยจะมีประโยชน์มากนะครับ ทำให้เด็กสนใจจากคลิปที่ผม ส่งมาให้กับทางเจ้าหน้าที่ที่ทำการอบรมได้ดูเนี่ยก็จะเห็นว่าเด็กมีความสุขและเวลาพูดถึง ซี บี แอล แล้วก็จะมีความรู้สึกว่าหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส เป็นเทคนิคการเรียนเป็นโมเดลหนึ่งนะที่น่าสนใจในการที่จะนำมาใช้ ในการเรียนการสอนในระดับอุดมศึกษานะครับ สำหรับเรื่องของการวัดผลประเมินผลเนี่ยเราก็พยายามให้เด็ก มีการวัดผลประเมินผลมากกว่าหนึ่งครั้งคือเราไม่ได้ว่าวัดผลครั้งเดียวแล้วจบแต่ว่าอาจจะดูว่าเด็กมีความพึงพอใจกับคะแนนที่ได้ไหมหรือเขาอยากจะซ่อมตรงไหนไหมนะครับซึ่งเป็นไปตามขั้นตอนของ ซี บี แอล คือ การเรียนเราไม่ได้เน้นว่าให้เด็กเนี่ยมันมีความเครียดหรือว่าได้คะแนนนะแต่ต้องเป็นเป็นการเรียนที่เด็กต้องรู้ทุกด้านนะฮะทุกวัตถุประสงค์แล้วก็มีความรู้สึกว่าเวลาเราเรียนไปแล้วเนี่ยเด็กเด็กเขาจะต้องได้ความรู้จริงๆนะฮะแล้วก็เกิดความเข้าใจและสามารถสร้างความตระหนักรู้ในเรื่องของการทุจริตหรือการต่อต้านคอร์รัปชันได้อย่างแท้จริงนะครับ นี้ผมก็คิดว่าการนำเทคนิค ซี บี แอล ทั้ง แปด ขั้นตอนแล้วก็ เก้า บรรยากาศมาใช้ในการเรียนการสอนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครในวิชาธรรมาภิบาลกับการป้องกันคอร์รัปชันเนี่ยถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยครับขอบคุณมากครับ